มาดูข้อ 5 นะ โจทย์นี้ ก็จะผนวกผสมผสานเลยนะคะ ตัวนี้หาอะไรบ้าง อ่านโจทย์ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทำทีเดียวนะ บริษัทคาดว่าจะเก็บเงินไม่ได้ ถ้าเป็นอันเดิมก็คือพอสิ้นปีเราต้องตั้งค่าเผื่อเนาะ แต่พอเป็นอันใหม่ก็คือทำอะไรคะ ขาดทุน ขาดทุนจากการด้อยค่า แล้วก็ค่าเผื่อผลขาดทุนจากการด้อยค่านะคะ เสร็จแล้ว ข้อมูลมีปีอะไรบ้าง ปี x 1 ปี x 2 ปี x 3 อ่ะ ปี x 1 มีอะไร ก็คือให้เราตั้ง คาดว่าจะเก็บไม่ได้ 4% ของยอดลูกหนี้ ยอดลูกหนี้มี 3 ล้าน มีค่าเผื่อผลขาดทุนติดมาด้วย 80,000 นี่เราจะตั้งเท่าไหร่ตัวเนี้ย ปี x 2 เหตุการณ์ระหว่างปีก่อนนะ ดูวันที่นะ ระหว่างปีปรากฏว่าเกิดอะไรคะ ตัดหนี้สูญ แสดงว่าเก็บเงินไม่ได้เนาะ 50,000 นะคะ พอ 31 ธันวาบริษัทคาดว่าจะเก็บเงินไม่ได้ 4% จากบัญชีลูกหนี้ 6 ล้าน เปลี่ยนไปแล้วนะ 4% ยังเหมือนเดิมแต่ตัวลูกหนี้เปลี่ยนนะคะ พอมาปี x 3 เกิดอะไรขึ้น ลูกหนี้ที่ตัดเป็นศูนย์ไปแล้วได้รับคืนใช่ไหมได้รับคืนเคยตัดไปแล้วตั้งแต่ปี x 2 31 ธันวาก็คาดว่าจะเก็บไม่ได้ 4% จากยอดลูกหนี้ 4 ล้าน อ่ะหน้าที่ของเราก็มาบันทึกบัญชีนะคะ การบันทึกบัญชีมี 2 แบบ แบบภาษีกับแบบอะไรนะ บัญชี ข้อสอบก็ออกทั้งสองแบบนี้แหละ มาเริ่มที่ปี x 1 ก่อน 25 x 1 สิ้นปีเลยเนาะ ธันวา วันที่เท่าไหร่ 31 เราก็มาดูการคำนวณ อาจารย์เว้นไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้คำนวณก่อน เพราะว่าบางทีพอคำนวณแล้วมันอาจจะไม่ใช่ฝั่งที่ปกติ มันอาจจะตรงกันข้ามก็เป็นไปได้นะ นั้นลองคำนวณซิว่ามันจะอยู่ฝั่งไหนนะคะ อาจารย์จะเขียนตรงคำอธิบายเป็นการคำนวณเราไปเลยนะ ปี x 1 ลูกหนี้เท่าไหร่ 3 ล้านนะคะ เราก็เอายอดลูกหนี้ตั้งไว้นะ อาจารย์เว้นมาบรรทัดที่ 3 เลย ตรงคำอธิบายอาจารย์จะเป็นการคำนวณตัวเลขให้เห็นเลยนะ เพราะว่ามันจะผูกพันกัน 3 ปีนะคะ 3 ล้านคูณ 4% เนาะ แต่ว่าเรายังไม่บันทึกบัญชี เพราะว่ามันมีอะไรติดมาด้วย ค่าเผื่อติดมาบอกไหม บอกด้านไหมคะ มีค่าเผื่อยกมา บอกแค่ว่ายกมา มันอยู่ด้านไหนล่ะ ธรรมชาติมันอ่ะ ถ้าเครดิตก็หักออกไง นะ บางทีเขาก็ไม่ได้บอกด้านแต่เรารู้เอง เพราะว่าธรรมชาติของบัญชีค่าเผื่อ มันเป็นตัวปรับมูลค่า มันก็อยู่เครดิตอยู่แล้ว นั้นพอมันอยู่เครดิตก็ต้องหักออก ยกมาเท่าไหร่หักออกเท่านั้น ยกมา 80,000 ก็หักออก 80,000 นะคะ เราจะตั้งเท่าไหร่คะ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่าไหร่ 40,000 ไม่มีการ ติดลบอะไรก็แสดงว่าการบันทึกบัญชีก็คือค่าเผื่อก็ยังอยู่เครดิตเหมือนเดิม ค่าเผื่อผล ขาดทุน จากการด้อยค่าคงจะเขียนได้เท่านี้เนาะอาจจะเติมคำว่าลูกหนี้อีกก็บรรทัดไม่พอเห็นไหมคะที่อาจารย์เขียนคำนวณก่อนเพราะอะไรมันอาจจะมีเหตุการณ์ตรงกันข้ามกดเครื่องเลขมาแล้วมันติดลบอะแหละถ้ากดเครื่องเลขมาแล้วมันติดลบอะมันจะอยู่ค่าเผื่อจะไปอยู่เดบิตแทนมันจะเปลี่ยนฝั่งแต่นี้เรากดเครื่องคิดเลขออกมายังได้ 40,000 แสดงว่าเราต้องการจริงๆ3 ล้านเนาะคูณ 4% เราต้องการ 120,000 ใช่ไหมแต่มันมีอยู่ในบัญชีแล้ว 80,000 เราก็เลยตั้งเพิ่มแค่ 40,000 นั่นเองนะคะเดบิตก็ขาดทุนได้เลย ขาดทุนจากการ ด้อยค่า 40,000 ลองดูแยกประเภทก็ได้ค่ะเขียนข้างล่างก็ได้นะ บางคนดูเพราะว่าเดี๋ยวมันผูกพันกันหลายปีตรงนี้สมมุติว่ามันเป็นค่าเผื่อผลขาดทุนของปี 25x1 ใช่ไหมตอนที่เราต้องการเราบอกต้องการ 120,000 เนาะคือเราต้องการเท่านี้แต่มันถูกยกมาแล้วเท่าไหร่นะ นี่ เราก็เลยตั้งเพิ่มแค่นี้ ที่เราเป็นที่มาของการเครดิตของเราเนี่ยเราต้องการตั้งเพิ่มแค่ 40,000 เพราะเราต้องการ 120,000 เนาะมีแล้วนะคะ ถ้าเปิดแยกประเภททีนี้ฝั่งนี้บันทึกเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างเนื่องจากว่าความต่างไปต่างตอนตัดหนี้สูญกับตอนรับรู้เงินกลับคืนมาที่เราได้รับนะคะ ด้านนี้ไม่มีอะไรต่างเราก็เขียนได้เลยขาดทุนจากการ ด้อยค่าเนาะเครดิตต้องเยื้องให้อาจารย์ด้วยนะคะเวลาเขียนจะได้รู้ว่ากำลังแสดงข้อมูลด้านเครดิตนะคะค่าเผื่อผลขาดทุน จากการ ด้อยค่าตามที่เราคำนวณได้เลย 40,000 นะคะ คุณมีไม้บรรทัดคุณก็ขีดเส้นไปเลยนะปื๊ดคุณขีดขั้นเฉพาะตรงรายการนะตรงวันที่ไม่ต้องขีดต่อไป ปี x2 ได้แล้วเนาะ 25 x2 ระหว่างปีเหตุการณ์คือ25 มีนาจำหน่ายหนี้สูญจำหน่ายคือตัดออกจากบัญชีนั่นเองจำหน่ายหนี้สูญ 50,000 จำหน่ายหนี้สูญ 50,000 จำหน่ายหนี้สูญทำไงล้างลูกหนี้ทิ้งคิดอะไรไม่ออกล้างลูกหนี้ทิ้งก่อนล้างลูกหนี้การค้า ออกเท่าไหร่คะ 50,000 ถ้าเป็นทางภาษีให้ตั้งบัญชีอะไรขึ้นมาเลยหนี้สูญเป็นหมวด5ได้เลย 50,000 อันนี้เราเรียกว่าเรา ตัดลูกหนี้เนาะ ตัดลูกหนี้แล้วเราก็ตั้งหนี้สูญนะล้างลูกหนี้ทิ้งตั้งหนี้สูญนั่นเองมี2 step ใช่ไหมคะ อีก step หนึ่งล่ะกับรายการ ค่าเผื่อเคยอยู่เครดิตก็เอาไปไว้ด้าน เดบิตค่าเผื่อ ผลขาดทุนจากการด้อยค่า ตัดเท่าไหร่ก็ใช้ตัวเลขเดียวกัน คุณตัดลูกหนี้ 50,000 คุณก็ล้างค่าเผื่อออกเท่ากันเลย เครดิตขาดทุนจากการด้อยค่า 50,000 นี้เราก็อธิบายว่าเรากลับรายการนี้ก็ได้ค่ะ กลับรายการค่าเผื่อผลขาดทุนจากการด้อยค่าเนาะ ชื่อยาวนิดนึง โอเค ฟังทางบัญชีอะตัด step เดียวเนาะ ตัดแบบไหนคะ คิดอะไรไม่ออกล้างอะไรทิ้งก่อนเลย คิดอะไรไม่ออกเอาลูกหนี้ออกก่อน ตัวที่ล้างอีกคือบัญชีค่าเผื่อล้างเลย ค่าเผื่อผลขาดทุนจากการด้อยค่า อันนี้ตัด step เดียวทางบัญชีนะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาเอาไปใช้เคลมภาษีไม่ได้เขาก็เลยไม่ตั้งไง แต่ทางภาษีมันเอาไปใช้ได้นะเนี่ย รายจ่ายทางภาษีไปหักออกได้จากเงินได้พึงประเมินนะได้ที่ต้องเสียภาษีนะคะ เราก็อธิบายสั้นๆให้เข้าใจว่าเราทำอะไรล่ะ เราตัดลูกหนี้ พร้อมกับ กับรายการเลยก็ได้ เอาสั้นๆกับรายการค่าเผื่อ เขียนไม่พอก็ประหยัดน้อยนะประหยัดน้อยใครเขียนพอก็เขียนคำเต็มได้นะคะระหว่างปีเหตุการณ์จบแล้ว พอสิ้นปีก็มาทำต่อ กลับไปดูโจทย์ สิ้นปีคาดว่าจะเก็บเงินไม่ได้อีกแล้ว อัตราเดิม 4% แต่ยอดลูกหนี้เป็นเท่าไหร่คะ 6 ล้าน เอาเขาคำนวณใหม่ คำนวณใหม่ เหมือนเดิมมันจะเว้นบรรทัดก่อนเขียนนะ เพราะว่าอยากดูการคำนวณก่อน เขียนวันที่ อันนี้มีนาใช่ไหมคะ วันที่เท่าไหร่นะ 25 มีนา ทีนี้ 31 ธันวาก็ต้องใส่ อาจารย์มาคำนวณก่อนละกันนะ เว้นไว้บ้าง คำนวณประมาณบรรทัดที่3ของรายการนะคะ กลัวไม่พอบรรทัด มาตรงนี้ 6 ล้านใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่ เราก็ต้องเริ่มที่ 6 ล้าน คูณด้วย 4% พักไว้ก่อน เสร็จแล้วอาจารย์จะใช้ตัวเลขที่มีในโจทย์นะ เดี๋ยวค่อยไปเปิดแยกประเภทให้เราดูจะได้ไม่งง อาจารย์จะไล่มาตั้งแต่ตัวยกมาครั้งแรกเลยนะ อาจารย์ลบออก 80,000 นะ ยกมาครั้งแรกใช่ไหมคะ เสร็จแล้วระหว่างปี x1 ทางด้านเครดิตเท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ย 40,000 40,000 นะ อาจารย์เอาครับ 40,000 ระหว่างปี x2 มีบัญชีค่าเผื่อด้านไหนคะนี่ เดบิตอีกเท่าไหร่ ถ้าอยู่ด้านเดบิตเอามาทำอะไรคะ บวกเข้าไป คำตอบคือ 6 ล้านคูณ 4% ก็คือ 240,000 ที่อยากได้ แต่มันมีของเก่าอยู่แล้ว ลบ 80,000 ลบ 40,000 แล้วก็ลบ แล้วก็บวกเนาะ บวก 50,000 ตั้งเท่าไหร่คะ 170,000 ไม่มีเครื่องหมายอะไรเนาะ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้ 170,000 ใช่ไหมคะ พอกดเครื่องคิดเลขออกมาได้ปกติ เราก็บันทึกบัญชีด้านปกติได้ ก็คือเครดิตค่าเผื่อได้อยู่ด้านปกติ ค่าเผื่อผล ขาดทุนจากการด้อยค่า ด้านนี้ก็ปกติของเขาขาดทุนจากการ เท่าที่เราคำนวณได้นะคะคำนวณได้170,000ก็บันทึก170,000นะคะโอเคนะทีนี้ลองไปดูแยกประเภททำไมถึงเป็น170,000ลองไปดูนะ แต่ตัวเลขคำนวณเพื่อให้ง่ายนะสมมติบางคนไม่อยากเปิดแยกประเภทไงคุณก็ไปเก็บตัวเลขที่มีทั้งหมดนั่นแหละมาคำนวณได้เลย แต่ถ้าใครถนัดแบบแยกประเภทคุณก็ไปเปิดที่แยกประเภทก็ได้ ทำได้หลายวิธีค่ะถ้าเป็นแยกประเภท ค่าเผื่อปี 25 x x2 เราต้องการเท่าไหร่นะ6ล้านคูณ 4% ได้เท่าไหร่ 240,000นี่คือเราต้องการใช่ไหมคะเสร็จแล้วยอดยกมาเนี่ยยกมาปี x1 มันจะมาปี x2 ก็คือยอดเท่าไหร่120,000ใน120,000ก็คือ 80,000 กับ 40,000 นั่นแหละใน120,000อ่ะนะมันเป็นที่มาของการที่เราลบ 80,000 ลบ 40,000 120,000นะคะอันนี้ก็คือยกมา อาจารย์ต้องการ 240,000แต่มีแล้ว120,000ตั้งเพิ่มเท่าไหร่ล่ะไม่ใช่ครบยังมันมีด้านเดบิตอีกเท่าไหร่อ่ะระหว่างปี x2 มีด้านเดบิตอีกเท่าไหร่ นี่ไงด้านเดบิตเนี่ย 50,000เนาะ มันมีอยู่ตรงนี้ มันมีอยู่ตรงนี้ 50,000ลองกดเครื่องคิดเลขดูต้องการ 240,000มีด้านเครดิตอยู่แล้ว 120,000มีด้านเดบิตบวกเข้าไป เลยต้องตั้งเพิ่ม 170,000นี่เป็นที่มา นี่เป็นที่มาที่คุณเครดิตเข้าไปนึกออกไหมก็ระหว่างปีมันเกิดเหตุไง นะคะ นี่ถ้าเปิดแยกประเภทจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าใครไม่ถนัดเปิดแยกประเภทคุณก็เก็บ ทุกตัวเลขเลยเอาตั้งแต่ยกมา สิ้นปี x1 ระหว่างปี x2 เกิดเหตุการณ์อะไรแล้วก็มาตั้งปี x2 สิ้นปี ก็ได้ 170,000นะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันเพราะว่า ขาดทุนจากการ ด้อยค่า เครดิตค่าเผื่อผล ขาดทุนจากการ ด้อยค่าด้านนี้เหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่า ยกมาเหมือนกันสิ้นปีอยู่ด้านเครดิตเหมือนกันระหว่างปีอยู่ด้านเดบิตเหมือนกันตัวเลขก็เลยเหมือนกันยังไม่ต่างนะอยู่ที่170,000เหมือนกันเดี๋ยวมันจะต่างตอนปีสุดท้ายเราดูนะ ตอนนี้ออกมาเหมือนกันนะคะ นี่คุณก็ต้องเช็คตลอดนะว่าตัวเลขเขาได้เท่ากันไหม ต่อไปค่ะปี x3 แล้ววันที่เท่าไหร่เกิดเหตุการณ์10พฤษภาได้รับคืนนะ 50,000 นะ10พฤษภา10พฤษภา25 x 3พฤษภาวันที่10พฤษภาวันที่10เกิดอะไร หนี้สูญได้รับคืนแบบภาษีบันทึกไงคะตั้งลูกหนี้ขึ้นมาใหม่พร้อมกับตั้งหนี้สูญได้รับคืนใช่ไหมคะตั้งลูกหนี้เพราะล้างเขาทิ้งก็ต้องตั้งกลับมาใหม่ตั้งลูกหนี้การค้าขึ้นมาใหม่พร้อมกับบันทึกหนี้สูญได้รับคืน เป็นบัญชีหมวด4รายได้อื่นนะคะบันทึกตั้งลูกหนี้พร้อมกับหนี้สูญ ได้รับคืนนี่ก็บอกเหตุการณ์ที่เกิดทีนี้อาจารย์จะใส่เท่าไหร่ล่ะได้ 50,000 เนาะ รับเงินเลยรับตั้งแล้วเสร็จก็รับเงินเดบิตเงินสดเครดิตลูกหนี้การค้า ที่เราตั้งเมื่อสักครู่คือตั้งขึ้นมาเพื่อรับเงินนั่นเอง นะคะ ก็บันทึกรับเงินจากลูกหนี้นะจะรับเงินเลยไม่ได้เพราะล้างเขาทิ้งไปแล้วเลยต้องตั้งเขาขึ้นมาใหม่แล้วบอกว่าเป็นหนี้สูญได้รับคืนนะคะทางบัญชีบันทึกยังไงตั้งลูกหนี้การค้าขึ้นมาใหม่พร้อมกับตั้งอะไรใหม่ด้วยค่าเผื่อผล ขาดทุน การด้อยค่าเนาะเนี่ยต่างกันตรงนี้ค่ะก็ต้องระมัดระวังในการบันทึกบัญชีนี่คือต่างกัน วิธีทางบัญชีให้ตั้งค่าเผื่อเข้ามาถ้าเป็นวิธีทางภาษีให้รับรู้หนี้สูญได้รับคืนนะคะ อธิบาย ตั้งลูกหนี้ขึ้นใหม่ พร้อมกับตั้งค่าเผื่อ ขึ้นใหม่แบบนี้ก็ได้ค่ะ นะเอาให้เข้าใจเหตุการณ์นะเอาแบบสั้นๆกระชับ ให้รู้ว่าพอมาอ่านรายการนี้แล้วรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเสร็จแล้วก็ทำการรับเงินปกติเดบิตเงินสดเครดิต ลูกหนี้การค้าที่เราตั้งขึ้นมาใหม่ด้วยยอดเงิน 50,000 นะคะบันทึกรับเงินค่ะบันทึกรับเงิน จาก มาถึงธันวาแล้วจะปิดบัญชีแล้วธันวา วันที่31นะ โจทย์ลูกหนี้ธันวาเหลือเท่าไหร่คะ กี่ล้าน4 ล้านนะคำนวณใหม่ ก็ต้องคำนวณทุกปี คูณ 4% แสดงว่าเราต้องการเท่าไหร่นะ 160,000 เนาะ แต่เรายังบันทึกไม่ได้ ก็เหมือนเดิม ถ้าทำแบบไม่เปิดแยกประเภทนะคุณก็ต้องไปเคลียร์ตัวเลขทั้งหมดอาจารย์ก็เอาตั้งแต่ต้นเลยนะ 80,000 ยอดยกมาเดิมบวกสิ้นปี x 1 เท่าไหร่นะ 40,000 ไม่ใช่บวกขอโทษค่ะหักสิ้นปี x 1 40,000 ระหว่างปี x 2 มีค่าเผื่อด้านเดบิตบวกเข้าไปเท่าไหร่ 50,000 สิ้นปี x 2 มีค่าเผื่อด้านเครดิตเท่าไหร่คะลบออก 170,000 ระหว่างปี x 3 มีไหม ไม่มีคำตอบเท่าไหร่คะ4 ล้านคูณ 4% ตั้งไว้ก่อนก็คือ 160,000 ใช่ไหมลบ 80,000 ลบ 40,000 บวก 50,000 ลบ 170,000 คำตอบออกมาเท่าไหร่คะ 80,000 มีเครื่องหมายไหม มีเครื่องหมายลบแสดงว่าปกติไหมไม่ปกติมันจะเป็นแบบนี้ อาจารย์ถึงไม่เขียนก่อนไงคือบางทีเราเขียนก่อนแล้วเราก็หลงเนาะเราอาจารย์ก็เลยใช้วิธีคำนวณก่อนดีกว่าว่ามันปกติหรือเปล่ากดออกมามันมีติดลบแสดงว่าเราบันทึกค่าเผื่อไว้มากเกินไปต้องเอาค่าเผื่อออกนั่นเองนะคะค่าเผื่อผลขาดทุนจากการด้อยค่าเครดิตขาดทุนจากการด้อยค่าเนี่ยนี่คือความไม่ปกติแต่ตัวเลขไม่ต้องไปติดวงเล็บอะไรในนี้นะก็ 80,000 ละแต่ฝั่งจะบอกเองเป็นตัวหักไงเหมือนกับคุณตั้งไว้เยอะเกินไปคุณต้องเอาออกนะคะลองมาดูแยกประเภททำไมมันถึงเป็น 80,000 ด้านเดบิตได้เปิดแยกประเภทดูซิเปิดแยกประเภทออกมาดูค่าเผื่อปี 25x 3เราต้องการ 160,000 เนาะอันนี้คือเราต้องการยกมาจากปี x 2ระหว่างปีไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคุณลองดูต้องการ 160,000 แต่มันมีอยู่ 240,000 ลบออกมันก็เลยโชว์ตัวเลขติดลบเท่าไหร่นี่ไงตัวเนี้ยเห็นไหมทำให้เราต้องเดบิตตัวเนี้ยนี่เพราะว่าอาจารย์ต้องการ 160,000 ไงแต่มันมีเยอะเกินใช่ไหมมีอยู่ 240,000 เอาออก 80,000 ก็เลยจะเหลือ 160,000 แบบนี้ค่ะที่มานะคะมาดูฝั่งนี้ล่ะได้ตัวเลข 80,000 เท่ากันไหมฝั่งทางบัญชีค่ะคุณพยายามเทสตัวเลขทุกครั้งนะเพราะว่าไอ้ที่ผ่านมาเราเหมือนแบบเหมือนกันเหมือนกันเราก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแต่จริงๆบันทึกบัญชีไม่เหมือนกันนะลองคำนวณดูค่ะ4 ล้านคูณ 4% ลบ 80,000 ลบยอดยกมาครั้งแรกลบสิ้นปี x 1ลบระหว่างปี x 2มีบวก 50,000 ทางด้านเดบิตสิ้นปี x 2มีลบ 170,000 ระหว่างปี x 3เกิดอะไรขึ้นระหว่างปี x 3เกิดอะไรขึ้นมีค่าเผื่อด้านไหนคะนี่ด้านไหนเครดิตทำยังไงคะลบออกอีกเท่าไหร่ 50,000 เห็นไหมมันไม่เหมือนกันอะเพราะว่าคุณบันทึกบัญชีไม่เหมือนคำตอบของทางด้านบัญชีจะตอบเท่าไหร่คะทางด้านเนี้ย 80,000 ติดลบใช่ไหมก็เลยต้องกลับรายการทางด้านนี้กดออกมาได้เท่าไหร่คะ 130,000 เห็นไหมไม่เหมือนกดออกมาไม่ปกติก็ต้องเดบิตค่าเผื่อผลขาดทุนจากการด้อยค่าเครดิตขาดทุนจากการด้อยค่าด้วยยอด 130,000 บาทคนละกรณีนะคะเคสทางภาษีกับทางบัญชีถ้าเราดูแยกประเภทนะคะต้องการ 160,000 ยกมาจากปี x 2 240,000 ระหว่างปี ระหว่างปีมีด้านเครดิตอีกเท่าไหร่ นี่มันเป็นอย่างนี้ อันนี้ระหว่างปีที่คุณเครดิตไว้แล้วอะนะคะ ก็แสดงว่า 160,000ที่ต้องการมันมีอยู่ในบัญชีมากเกินไปใช่ไหม นี่ไง ก็เลยทำให้ต้องเอาออกด้านเดบิต 130,000อันนี้ถ้าเปิดแยกประเภทจะเห็นหน้าตาประมาณนี้